ครอบครัวของน้าเทพและน้าศรี ได้เปิดร้านอาหารในหมู่บ้านมานานนับสิบปี นิสัยส่วนตัวของน้าเทพปกติแกจะไม่พูดคุยกับลูกค้าสักเท่าไหร่ แม้แต่คนสนิทคือน้าศรี ภรรยาของแกเองนานๆถึงจะเห็นหยอกล้อด้วยกันสักครั้ง ยิ่งคนภายนอกโดยเฉพาะลูกค้ายิ่งไม่ต้องเอ่ยถึง แกเข้าข่ายในประเภทที่ว่ามีออเดอร์มากูผัดลูกเดียว ทว่าสองวันล่วงหน้าก่อนที่น้าเทพจะจากโลกไปด้วยโรคปัจจุบันทันด่วนหัวใจวายที่อยู่ๆได้นอนหลับลึกไม่ยอมตื่นเสียอย่างนั้น ระหว่างพิธีสวดศพที่จัดขึ้นที่บ้าน น้าศรีเล่าถึงลางบอกเหตุหรือลางก่อนตายของน้าเทพไว้ว่า ก่อนที่พี่เขาจะตาย ฉันได้สังเกตว่านิสัยของเขาเปลี่ยนไปจากคนที่ยืนปรุงยืนผัดข้าวอยู่แต่หน้าเตา พี่เทพได้ออกมาต้อนรับพูดคุยกับลูกค้า ซึ่งเขาบอกกับเราว่าอยากลองสลับหน้าที่กันดูบ้าง น้าศรีบอกว่าแกยืนทำอาหารมาสามสี่สิบปีแล้วอยู่ๆมีอาการเบื่อขึ้นมาเสียอย่างนั้น แถมก่อนลูกค้ากลับแกยังเที่ยวยกมือไหว้ขอบคุณลูกค้า แล้วเที่ยวพูดกับลูกค้าว่า โอ้ถ้าไม่ได้พี่ป้านะอา ครอบครัวของผมคงไม่มีฐานะที่ดีแบบนี้หรอกครับขอบคุณจริงๆซึ่งฟังเองก็ยังงงปกติ พี่เทพไม่ใช่คนที่พูดมากร่ายยาวกับใครแต่สองสามวันก่อนที่แกจะตายแกพูดกับขอบคุณลูกค้าแกพูดกับคนรอบข้างอย่างนี้จริงๆน้าศรีเล่าให้หลายคนที่มาร่วมงานศพฟัง ส่วนเรื่องที่แปลกไปกว่านั้นก็คือปกติเราสองคนจะแยกเตียงกันนอน แต่ยังนอนอยู่ในห้องเดียวกันตัวฉันจะนอนกับหลานอายุห้าขวบ คืนก่อนที่แกจะนอนหลับไปเฉยๆดึกแล้วอยู่ๆแกละเมอพูดขึ้นว่า เออเออจะให้ผมบวชพระ ช่วงนี้ไม่ไม่ไม่คงไม่ทันแล้วอย่าเอาชีวิตผมก็เอาไปเลยจะเอาไปก็เอาไปเถอะแต่ขออย่างเดียวอย่าได้เอาชีวิตลูกและเมีย หลานผมยังเล็กอยู่ เมื่อน้าศรีเห็นอย่างนั้นได้ฟังได้ยิน ก็ถามสวนออกไปทันที พี่เทพพี่ฝันละเมออะไรแกตอบว่าเหมือนหลับฝันครึ่งหลับครึ่งตื่นมีคนมาจุดไฟเผาบ้านแล้วจะลากเอาลูกชายรวมทั้งตัวฉันไปด้วย พี่เทพจึงร้องขอชีวิตไว้ส่วนคนที่จะเผาบ้านนั้นเขาดูน่ากลัว มีตัวเป็นคนแต่มีหัวเป็นหมูเป็นวัวเป็นควายสลับกันไปมาให้เขาเห็นแบบนั้น สุดท้ายเขาขอให้พี่เทพบวชพระให้ พี่เทพเลยตอบกลับไปว่าถ้าจะให้บวชพระในตอนนี้คงท่องมนต์อะไรไม่ไหวแล้วเพราะอายุอานามก็มากเข้าไปหลาย เขาเลยชี้ไปที่ลูกชายกับตัวฉัน คือหมายต่อรองว่าจะเอาไปแทน พี่เทพแกไม่ยอมก่อนที่จะตกใจตื่นขึ้น ในคืนเดียวกันนั้น น้าศรีก็เพิ่งมารู้ทีหลังปกติลูกชายจะออกกะที่โรงงานตอนเที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งก็น่าจะถึงบ้านแต่คืนนั้นลูกชายสตาร์ทรถเขาเห็นแมวดำตัวสูงเท่าหมาแต่หน้าเป็นแมวมันยืนจ้องหน้าลูกชายที่ข้างทางด้านหน้า เมื่อเห็นว่ามันไม่ใช่แล้วถ้าขี่รถไปมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆในตอนนั้นลูกชายกำพระในคอไว้แน่น ก่อนที่จะตัดสินใจ หันหัวมอเตอร์ไซค์กลับเข้าไปนอนที่ห้องพักในโรงงานต่อ ฉันเองเพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามีลางบอกเหตุเกิดขึ้นทั้งพ่อทั้งลูก ซึ่งในคืนนั้นตรงกับวันที่สิบเจ็ดธันวาเป็นวันโกนพอดี เช้ามา ลูกชายรีบเข้าวัดทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเอง ตัวฉันยังงงๆอยู่ๆพี่เทพเกิดเบื่อทำกับข้าวให้ฉันไปยืนทำอาหารที่หน้าเตาแทน เชื่อไหมเช้าวันที่สิบแปดนั้นฉันถูกน้ำมันร้อนๆลวกมือแต่เช้า อาศัยเอาผ้าก๊อซพันและสวมถุงมืออีกทีส่วนตัวพี่เทพคงยังสนุกสนานกับการพูดคุยทักทายกับคนโน้นทีคนนี้ที คนที่ไม่ชอบหน้าแกแกก็ยังพูดดีกับเขานี่คงเป็นลางบอกเหตุเหมือนกัน ที่นศรีเล่าเหตุการณ์มาทั้งหมดนั้น เป็นการเล่าที่งานงานตั้งสวดศพของณเทพซึ่งเป็นร่างไร้วิญญาณเป็นคืนที่สอง เป็นธรรมดาที่พระท่านสวดครบจบแล้วบรรดาแขกเหรื่อจะร่วมกันกินอาหารที่เจ้าภาพจัดเลี้ยง แล้วก็ขาดไม่ได้ต้องต่อด้วยวงไฮโลวงไพ่ที่หลังบ้านที่เป็นสวนมะม่วง อีกสองสามวัน ก็จะทำแบบนี้กัน ตั้งวงกันไป ราวเที่ยงคืนไอ้ทิ้งชายหนุ่มวัยยี่สิบปี แต่มีอาการเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมตั้งแต่แรกเกิดซึ่งบ้านของมันอยู่ในซอยถัดไปจากบ้านงาน และมีศักดิ์เป็นหลานของญาติห่างๆของน้าเทพ คืนนั้น ไอ้ทิ้งเดินกลับบ้านไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแต่อยู่ๆก็เดินกลับมาที่บ้านที่จัดงานอีกครั้ง มันเดินจ้ำพรวดพรวดไปที่ข้างวงไพ่ไฮโล แล้วเสียงหมา ก็หอนขึ้นระงมไปทั่ว หอนอย่างโหยหวน ไอ้ทิ้งเดินมาถึง ชี้หน้าไปที่นสีมันพูดจาอย่างชัดเจน ปกติแล้วไอ้ทิ้งมันจะพูดไม่ชัดอยู่แล้ว งานบุญกลายเป็นงานบาปเสียได้นะเมียเราทำไมทำไมถึงปล่อยให้คนมานั่งเล่นไพ่ไฮโลในงานอย่างนี้ สีนะสีไม่น่าทำ นะสีและหลายคนถึงกับตกตะลึงในคำพูดและอากัปกิริยาของไอ้ทิ้งเพราะนี่มันคือณเทพคนตายชัดๆวงไพ่ไฮโลสลายตัวในบัดดล แล้วหันมารุมล้อมที่ร่างของไอ้ทิ้งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของณเทพได้แฝงเข้าร่างมา ทุกคนตั้งคำถามทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่สบายดีไหมแล้วทำไมถึงตายหัวใจวายตายจริงหรือ วิญญาณณเทพซึ่งอยู่ในร่างไอ้ทิ้งนั่งพูดคุยทีละข้อ ตอนนี้เวลานี้ท่านให้ฉันนั่งเฝ้าร่างตัวเองก่อนมีโอกาสเมื่อไหร่ค่อยแฝงร่างไอ้ทิ้งมาล่ำลาลูกเมียและญาติพี่น้อง ทุกวันฉันกินข้าวที่ข้างโลงทุกเช้าเย็นได้นั่งฟังพระสวดกุศลธรรมาทุกคืนได้รับความอิ่มใจหลังจากญาติพี่น้องกรวดน้ำอุทิศบุญให้ส่วนเวลาของฉันนั้นถึงอายุขัยจริงมีกรรมมาตักเตือนฉันแต่ครั้งแรกเพราะครั้งกระโน้นครั้งฉันยังเด็ก ฉันเคยช่วยพ่อแม่ฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควายแม้เป็นเพียงลูกมือแต่สัตว์มันยังอาฆาตและพวกเขาขอให้ฉันบวชให้ ฉันต้องการบุญ ฉันต้องการบุญจากทุกคนเพื่อไปให้เขา ครั้งหนึ่งเมื่อมีลูกชายคนโต ตอนนั้นลูกฉันอายุได้ห้าหกขวบ ฉันพาไปเดินเล่นในหมู่บ้าน ลูกชายไปแกล้งเหยียบหางแมวดำตัวหนึ่งแมวตกใจเลยแว้งข่วนให้เลือดไหล ฉันโกรธแมวมากใช้ท่อนไม้ตีลงที่คอแมวพอมันสลบก็เอาอิฐบล็อกทุบหัวทุบตัวแมวจนกระดูกแหลกก่อนจะจับมันโยนทิ้งลงข้างทาง วิญญาณณเทพในร่างของไอ้ทิ้งพูดเล่าเป็นความหลังที่เอกซึ่งยังเด็กนักและเป็นลูกชายคนโตถึงกับร้องไห้โฮแล้วเขาก็ก้มลงกราบที่ร่างไอ้ทิ้ง เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วว่านี่คือพ่อมาเพราะเรื่องนี้มีแต่ผมกับพ่อเท่านั้นที่รู้กันสองคนและได้เก็บเป็นความลับเรื่อยมา เอกยังพูดต่อว่าแมวดำตัวนั้นเมื่อสามสี่วันก่อนอยู่ๆมันได้มาปรากฏตัวให้ผมเห็นอีกครั้งจำหน้ามันได้ติดตามันทีมันมีทีท่าว่าจะเอาชีวิตผมแต่ผมได้ทำบุญให้มันไปแล้วร่างของทิ้งตรงเข้ารูปศีรษะเอกอย่างทนุถนอมก่อนหันไปทางสี ต่อให้เงินทองที่เก็บไว้ก็เอาออกมาทำบุญบ้างหยุดค้าหยุดขายบ้างก็ดี สั่งสมบุญไว้บ้างนะสี ดูอย่างพี่สิบทเขาจะมารับตัวก็มากระชากวิญญาณออกจากร่างไปเสียดื้อๆความฝันที่จะพาเมียไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เป็นอันต้องจบกัน เฮ้ยท่านมายืนใกล้ๆบอกให้ฉันถอยกลับกลับไปย่างกลับไปยังร่างเดิมได้ ฉันลาทุกคนก่อน เมื่อร่างของไอ้ทิ้งตื่นฟื้นขึ้นมา มันร้องขอน้ำดื่มและพูดจาแบบไม่ชัดเหมือนเดิมหลายคนปฏิบัติพัดวีไอ้ทิ้งเพราะอย่างน้อยนาเทพคนตายก็ยังสามารถเข้าผ่านร่างเขาได้ ซึ่งได้มาล่ำลาและมาเล่าความในให้ทุกคนฟัง วงไพ่เลิกลากันแล้ว วงไฮโลก็ไม่มีต่างพากันนั่งวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องผีหรือวิญญาณนั้นมีจริงหรือนี่ขนาดนาเทพแกนอนตายหลับไหลไปเฉยๆผียังแรงเฮี้ยนได้ขนาดนี้ คงไม่ต้องไปเอ่ยถึงคนที่ตายโหงหรือถูกฆ่าตายด้วยความเจ็บปวดทรมานว่าดวงวิญญาณจะเฮี้ยนหรือดุร้ายขนาดไหน ยี่สิบเอ็ดธันวาเป็นวันเผาร่างของนาเทพ มีการสวดมนต์เลี้ยงพระเช้าที่บ้านและได้เคลื่อนย้ายละได้เคลื่อนย้ายร่างไปวัดในช่วงสายของวันเดียวกัน เช้าวันนี้ ไอ้ทิ้งเป็นคนเดิมที่เข้ามาในงานตั้งแต่ฟ้าสาง มาขอชุดนาเทพจากนาสีสวมใส่แม้จะดูเก้ๆกังๆในเสื้อผ้าอยู่บ้างแต่ผู้ที่มาร่วมงานทำบุญทุกคนเชื่อตรงกันว่านี่แหละคือนาเทพแฝงร่างไอ้ทิ้งมาร่วมงานแต่ก็ไม่มีใครเอ่ยถามได้แต่สะกิดและมองหน้ากัน พระสวดเสร็จไอ้ทิ้งเอกและนสีรวมถึงหลานได้พากันถวายอาหารแด่พระ สังเกตดูอย่างไรก็ต้องเป็นนวิทย์อย่างนาเทพอย่างแน่นอนโดยเฉพาะท่าลูบแขนลูบไหล่ของนาเทพเวลาที่มือแกว่งๆหรือทำเผลอๆอีกไม่นานวิญญาณก็ต้องได้ละจากกายสังขารอย่างถาวรแล้วไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ จากนั้น พระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารแล้วต่างรับพรกันทั่วหน้าและกรวดน้ำคราวนี้ล่ะที่ร่างของไอ้ทิ้งมีอาการเคลิ้มสั่นอีกครั้งก่อนที่จะร้องไห้น้ำตาไหลพรากไม่ขาดสาย ท่านมารอรับแล้วฉันต้องไปแล้วลาก่อนทุกคนจากกันไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่มีหลานกันอีกต่อไป ไอ้ทิ้งค่อยๆนอนราบลงที่พื้นใช้มือตบพื้นเบาๆสามครั้งก่อนแน่นิ่งไป กระทั่งได้เวลาเผาจริงคงเหลือแต่เพียงลูกเมียและญาติสนิทมิตรสหายของณเทพ ที่มาส่งร่างสู่เมรุเพียงสองสามชั่วโมงก็จะเหลือแต่เถ้าผงธุลีดินไว้ดูต่างหน้าและนี่คือกรรมที่ตามมาในชาตินี้มาทวงถามคุณล่ะมีกรรมที่รอไว้ในชาตินี้หรือไม่ ต่อไป